เราเป็นผู้หญิงที่แบบรักการทำงานมากๆอยู่แล้วอะซึ่งเมย์ว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ของเมย์เลยอะก็อยากจะเป็นคนที่แบบใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ดีที่สุดอะ
คือก็รู้ว่าเหนื่อยขนาดแบบตั้งท้องอยู่ ก็เห็นแบบว่าตั้งใจทำงานก็อยากจะช่วยให้เต็มที่อะครับ
ก็คิดไว้แล้วว่าถ้าท้องก็ต้องออกมาทรงนี้แหละ ทรงที่แบบว่าท้องใหญ่มากแล้วก็ยังเดินยังวิ่งทำงานอยู่ คือถ้าหมอไม่บัญชาลงมาก็จะเห็นฉันอยู่ในสภาพแบบนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะคุณพ่อ
เอ่อห้าเดือนกว่าแล้ว
ใช่ จะหกเดือนแล้วนะคะ แฝดของเราตัวไวมาก
หัวใจเต้นนะ แล้วก็มีเยื่อกั้นระหว่างเหล็กสองม้วนนะคะ ตรงนี้เป็นจมูกนี่เป็นขอบปากบน
มีอุปกรณ์นิดนึงอุ้ย
ถ้าเกิดปากกาสีแดงคือผู้หญิงนะครับ น้ำเงินคือผู้ชาย
อ่ะ เย้ เพราะว่าคุณพ่ออยากได้ลูกผู้หญิง
ใช่ครับ
แล้วก็คุณแม่อยากได้ลูกผู้ชาย ก็เลยได้มาเป็นชายหญิงค่ะ ก็มีชื่อแล้ว ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อโซครับ โซกับโมเน่
ใช่โซกับโมเน่แปลว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ค่ะ คือชื่อนี้เป็นชื่อที่หมายความว่าเป็นแสงสว่าง
เป็นแสงสว่างในตอนกลางวันและแสงสว่างในตอนกลางคืนครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ธุรกิจมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วลูกก็เข้ามาเป็นแบบความสุขเป็นรอยยิ้มของเราในท่ามกลางที่เรามีปัญหา คือคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ไม่ไม่มีแรงเกาะหรือว่าไม่มี อะไรยึดเหนี่ยวอะเมย์ต้องแย่แน่ๆเลย คือมันเหมือนกับว่าในแต่ละวันอะแทนที่จะไปโฟกัสปัญหา
อืม
เราก็มาโฟกัสว่าแบบเฮ้ยวันนี้ลูกเราสิบเอ็ดวันแล้ววันนี้ลูกเราแบบยี่สิบวันแล้ววันนี้ลูกเราสามสิบวันแล้วอะแล้วอันนี้เมย์ก็กล้าพูดแบบไม่หลอกตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ย happy มากกลับมาบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเพราะว่ามีตัวเล็กอะไรอย่างงี้ ก็กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะมันมันก็ใหญ่อะเพราะว่าแบบมันมันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบ ความเข้าใจผิดหรือความเสียหายแค่กับตัวเราแต่มันมาถึงคนรอบข้างองค์กรเราพนักงานเราคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดๆพี่ ต้องแบบต้องเช็คกระแสทุกวันคือแบบต้องดูแบบทุกช่องทางจริงๆอ่ะ
จริง ใช่ แต่ว่านอกจากดูกระแสแล้วก็คือต้องดูใจบอสด้วยจ้ะ
จริง
<laughs> เพราะว่าแบบ นางก็เครียดเนาะ
มันก็หนักจริงๆอ่ะขนาดเราเป็นคนในทีมเขาเฉยๆอะไรเงี้ยแบบพวกเรายังรู้สึก
เออใช่
ก็ถามว่าเสียใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เสียใจนะแบบเออแบบเราเราสร้างตัวเองมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแคทเองก็อยู่กับพี่เมย์มาแปดเก้าปีได้เหมือนกัน ก็คือเห็นตั้งแต่พี่เมย์แบบ เห็นตั้งแต่เขาแบบไม่มีอะไรเลยอืมคือแบบ ก็คือเป็นคนหนึ่งที่เริ่มมากับพี่เมย์เหมือนกัน
คือเขาแค่คนที่แบบอยู่รอบข้างเขาอะไรเงี้ย คือเขาห่วงทุกอย่างแหละว่าแบบเออมันเกิดขึ้นมันกระทบใครบ้าง สงสารเขาในจุดนี้มากกว่า
คือเมย์รู้สึกว่าเมย์มีผลกับชีวิตคนอื่นๆน่ะแล้วทำไมเมย์ถึงไม่ลงมือทำล่ะ ก็ในเมื่อเราแบบเปลี่ยนแปลงแบบชีวิตของผู้คนได้ตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพลอยไม่ห่วงอะไรแล้วแหละ เพราะว่าคือพอเราได้ออกมาที่หน้าสังคมแบบมาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อหน้าสังคมแล้วอะไรเงี้ย คือเมย์เขาก็พร้อมมากๆที่จะกลับมาทำงาน
อะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็อาจจะต้องปล่อยไปเพราะเราเราทำอะไรไม่ได้ อย่างการที่กลับมาทำงานวันนี้เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบหน้าที่ก็ชีวิตมันต้องเดินต่อไป เราก็กลับมาทำของเรา จริงแล้วเรามีโปรเจกต์ในมือเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆ แต่ว่าที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้เลยก็คือโปรเจกต์น้ำชง CalS โปรเจกต์นี้เมย์ก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ